สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้เราจะมาต้มจืดหน่อไม้นะครับ ใส่กระดูกหมูนะครับ สูตรโบราณนะครับทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ หน่อไม้เราปลูกแบบธรรมชาตินะครับผม โอ้หักง่าย ๆ แบบนี้เลยนะนี่ เชื่อไหมว่าถ้าเราหักแบบนี้ เรากินได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดทิ้ง เพราะว่าส่วนที่มันไม่หักออกมานะมันกินไม่ได้ มันแข็ง ยังไงเราก็ต้องไปตัดทิ้งนะครับ ไม่เสี่ยงต่อการติด เชื้อราจากสนิมเนาะโอเค จากมีดจากเสียมอะไรงั้น เนี่ย หน่อนี่ก็เต็มหม้อแล้วปลูกเองนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ออกทั้งปี หน่อเดียวก็พอนะ ได้หน่อไม้มาแล้วนะครับ คุณแม่เราก็หั่นซี่โครงหมูนะครับ เราจะต้มจืดนะครับ ใส่ซี่โครงหมูครับทุกคนสดน้ำร้อนๆนะครับ
ก็ยิ้ม ปากบานเลยจะยิ้มปาก
<laughs> เซียนหาหน่อไม้เก่า เซียนปอกหน่อไม้นะครับ คุณแม่อายุ 83 ปีแล้วนะครับผม ทำกินทำขายง่ายๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจชมให้จบคลิปนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ก็เป็นการ ปอกหน่อไม้ เพื่อที่จะต้มจืด ซี่โครงหมูนะครับ
วิธีปอกหน่อไม้แม่สวยไหม
ครับ <laughs> แม่บอกว่าวิธีปอกหน่อไม้แม่เป็นไงสวยไหมปอกแล้วก็เกาเอาส่วนเขียวๆเหลืองๆออกนะครับ นี่ค่อยๆเกาออกแบบนี้ อันนี้เขาเรียกเกานะทุกคนทุกคนเรียกว่าอะไรนะครับ ค่อยๆเกลาออกนะครับ เกลาออก ถ้าทำแบบนี้นะครับ เกลาเอาเขียวๆเหลืองๆออกเวลาไปดองเหมือนกันนะ ขั้นตอนการดองหน่อไม้นะครับเราเกลาแบบนี้มันก็จะทำให้หน่อไม้ขาวสวยนะครับ
จะสวย
ทุกคนหน่อไม้จะไม่เหลือง
อยู่ข้างนอก
นะครับ ไม่เหลือง ครับ เนี่ยในส่วนของการเกลานะครับ ครับ ให้ขาวแล้วค่อยมาหั่นชิ้นนะครับ ปอกเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับผม พอดีหน่อไม้หน่อนี้นะครับ ใกล้จะบินแล้ว <laughs> เราหักหน่อที่มันใกล้จะบินแล้วนะ อีกสองหน่อนั้น เดี๋ยวน่าจะเอาไว้ดองดีกว่า เพราะว่าไม่รู้จะทำเมนูไหนเนาะเรา เหลือกินก็ขายนะครับ หน่อไม้ปลูกง่ายมากเลยครับ ไผ่กิมซุงไผ่ลืมแล้งนะครับผม ตรงนี้เราก็จะทำเป็น ลายยาวนะครับ เป็นชิ้นลายยาว โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ล้างกระดูกหมูแล้วต้มเลยนะครับผมอันนี้ ถ้าเป็นไผ่กิมซุงนะไม่ต้องล้างน้ำเลยนะทุกคนเราเอาไปต้มได้เลยนะครับ ต้มได้เลยเพราะว่าเขาจะไม่มีรสขมนะครับไผ่กิมซุง รสชาติดีนะครับ สูตรโบราณนะครับเราจะใช้รากผักชีนะครับกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับโขลกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะโขลกเอาไปใส่ครับ นี่ พอน้ำเดือดนะครับเราก็จะใส่สามเกลอลงไปนะครับทุกคนนี่ที่เราโขลกแล้วนะ ตามด้วยซี่โครงหมูนะครับที่เราหั่นไว้แล้วนะครับล้างน้ำเกลือแล้วนะครับ นี่ ล้างน้ำเกลือ สูตรโบราณเราจะใช้เกลือปรุงรสนะครับทุกคน ใช้เกลือปรุงรสไม่ใช้ชูรสรสดีนะครับ แค่นี้ก็หอมอร่อยนะครับรสชาติกลมกล่อมนะครับ แล้วเคล็ดลับนะครับในการที่จะให้กระดูกหมูนะครับเปื่อยเร็วนะ ก็คือนี่ ใส่ไปทั้งช้อนแบบนี้ ใครเคยบ้างคอมเมนต์มาเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่หน่อไม้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอกระดูกหมูเปื่อยนะ นี่ใส่ลงไปเลย ครับใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ ต้องเป็นกิมซุงเท่านั้นนะถ้าอย่างอื่นเราต้องต้มก่อนนะ ต้มเอาความเฟื่อนของหน่อไม้ออกนะครับทุกคน รอให้น้ำเดือด นะครับรอให้น้ำเดือดหมูสุกนะครับ เราก็จะใส่หอมผักชีลงไปนะครับ ทำการเสิร์ฟ ครับกระดูกหมูแล้วก็หน่อไม้นะครับสุกแล้วนะครับเราก็ใส่ หอมผักชีนะครับที่เราซอยนะครับลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับตักเสิร์ฟได้เลยครับทุกคน เสิร์ฟครับทุกคนหอมนะครับสูตรนี้นะครับอร่อยมากเลยนะครับลองไปทำดูนะครับแบบโบราณนะครับไม่ต้องใส่ผงชูรสรสดีนะครับ เดี๋ยวน้ำซุปนะครับจากกระดูกหมูก็จะออกมานะครับผสมกับสามเกลือแล้วก็เกลือปรุงรสนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ